สวัสดีค่ะ Good morning ยังมื้อเช้าเด้อจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ ตื่นมาก็ได้ยินเสียงโบสถ์นะคะ โบสถ์คริสต์จะอยู่ใกล้ๆด้านนู้นนะคะ สวัสดีจ้า บรรยากาศตอนเช้านะคะ บรรยากาศยามมื้อเช้า เย็น มีหมอกลง เพราะว่าอยู่ใกล้เขา บรรยากาศตอนเช้ามีหมอกลงเย็นสบายนะคะ พี่หนูนาก็ปล่อยขนุนออกมาเล่นนะคะ สวัสดีค่ะ ผ้าคลุมไหล่ผืนหนาๆผืนสวยๆนะคะ หนึ่งเดียวในโลกนะคะนี่สีม่วงค่ะ สวยมากค่ะ อุดหนุนน้องเคซี่เด้อจ้าเด้อ อุดหนุนหนูหน่อยนะคะ อุดหนุนด้วยนะคะ แล้วก็เวลาหนูห่มหนูก็จะห่มแบบนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศในมื้อเช้าดีหลายนะคะนี่ ห่มแบบนี้นะคะ พื้นใหญ่มากค่ะ พื้นพื้นกว้างมาก พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ถ้าอยากได้ก็โทรเข้ามาใน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก นะคะ ซื้อหนูได้เด้อจ้าเด้อนะคะ เห็นไหมบรรยากาศตอนเช้า เย็นหนาว เช้าวันศุกร์ที่สี่มีนาค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ บรรยากาศตอนเช้า นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเช้า บ้านพี่หนูนา บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เงียบสงบเลยจ้า ภูมิอากาศแล้วก็อากาศที่นี่ก็เป็นเงียบสงบ ต่อไปต้นไม้พี่หนูนาขึ้น โอ้ย สวยงามแฮง ร่มรื่น ดูนะคะ ก็จะเป็นบ้านคนหลังนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย ขนุน อันนี้น้องขนุนนะคะ วันนี้ โน่ขนุน วันนี้ขอให้ได้หนึ่งผืนก็ยังดีนะคะ อันนี้ขอให้ได้หนึ่งผืนก็ยังดีนะคะ เมื่อวานไม่ได้ วันก่อนไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนูก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ซื้อผ้าคลุมไหล่หนูหน่อยนะคะ น้องนัทมาทำงานหนูก็มาทำคอนเทนต์ที่นี่พี่อนุนาพี่หนูนาอนุญาตนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูก็อยากได้ขายผ้าคลุมไหล่ค่ะ เพราะว่าหนูสิได้ใช้ในการอยู่แต่ละมื้ออยากกินหยังก็ซื้อ อยากเติมน้ำมันก็ได้เติม อยากไปหั้นไปนี่จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ซื้อแหน่เด้อ สบายดียามมื้อเช้าจ้า สีขาว พันสองร้อยเก้าสิบ สีแก่นขนุนถวายพระ พันเก้าร้อยเก้าสิบ รู้สึกว่าสีแก่นขนุนตอนนี้ก็สิยังบ่หลายผืนเด้อจ้า สีอื่นก็มีอย่างละผืนเด้อจ้าเด้อ นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เช้านี้ที่ห้วยหวดจ้า